หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าสุขุสุคนจ้ามาจ้ามื้อนี้มากินข้าวกับย่าย่าจ้าพี่น้อง ย่าย่าได้ปิ้งปลาแห้งจ้าพี่น้อง กับไอ้ตำบักหุ่งเนาะจ้าเนาะผักกับเฮาก็มีผักบุ้งจ้าพี่น้องผักสลัดจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักอีตูแล้วก็บักบักบักทั่วอีหยังเฮาก็จ้าพี่น้องย่าย่าขออนุญาตจวดเลยเด้อจ้าพี่น้องอืมพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆมามา อืม เลิศพี่น้องเลิศ แซ่บจ้า อืม ตัวน้อยๆกรอบดีจ้าพี่น้อง อืม อื ม
Perché non, non flocca appunto?
เป็นซาเลทูมินิต คำ ปัญญาว่าเคยเห็นเราเห็น YouTube จักเทียจ้าพี่น้อง เขาตั้งร้านเขาตั้งตั้งพระเขานะ
Che va bene.
อืม กินย่ำแดกแซ่บย่ำนั่นเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่ง หืม อ่าเมนูหลักของอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะตำบักหุ่งเนาะ มันก็แซ่บเนาะจ้า ตำบักหุ่ง แดดๆทั้งกินทั้งเข้ากันเนาะจ้าเนาะตำบักหุ่งเนาะ อืม แดดๆตำบักหุ่งเฮ็ดเวียกเมียๆเนาะจ้าเนาะ แต่ย่าย่าแดดก็แซ่บบ่แดดก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้าว่าแต่มันตำบักหุ่ง อืม แห้งมีหมูกินแห้งแซ่บจ้า